อย่าประมาทถ่ายแต่น้ำมันเครื่อง แต่ไม่เคยถ่ายน้ำมันเกียร์ เกียร์กำลังพัง โดยที่คุณไม่รู้ตัว
เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
มาครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นงาน flushing gear กับเจ้า Mazda สาม Sky กับขั้นตอนง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมคลิปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พร้อมรับชมหรือยังปะเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกการฟอก การฟอกคือการนำน้ำมันในเกียร์ออกมากรองสิ่งสกปรกผ่านเครื่อง flush ก่อน เพื่อทำความสะอาด สิ่งสกปรกที่อยู่ภายในเกียร์ ขอบอกเลยว่ากรองตัวนี้ละเอียดมาก สามารถกรองได้ละเอียดถึงระดับ สิบ ไมครอนเลยทีเดียว มาต่อกันในขั้นตอนที่ สอง การ flush การ flush คือการเปลี่ยนน้ำมันทั้งระบบอย่างแท้จริง เพราะอะไรนะหรอ ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนเลยว่า การเปิดน็อตเพื่อถ่ายน้ำมันแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่สามารถถ่ายน้ำมันได้ทั้งหมดนะ เพราะการเปิดน็อตน้ำมันก็จะไหลออกมาแค่รูน็อตที่เปิด น้ำมันส่วนอื่นๆ ก็อาจจะไปคงค้างอยู่ตามท่อเกียร์บ้าง อ่างเกียร์บ้าง ซึ่งต่างจากการ flushing gear อย่างสิ้นเชิง โดยขั้นตอนการทำงานของเครื่องคือ ใช้น้ำมันใหม่เข้าไปดันไล่น้ำมันเก่าออกมาจนหมดจดเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าน้ำมันหลังจากการทำ flushing gear นั้น ใสจนแทบไม่ต่างจากของใหม่เลย เพราะวิธีการ flushing gear นั้น สามารถเปลี่ยนน้ำมันในระบบได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ของดีๆ ราคาโคตรประหยัด ขอฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่น flushing gear วันนี้จาก สี่พันห้าร้อย บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ติดตามกติกาได้ทางแฟนเพจ Facebook ของเรา หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ได้เลยที่ @pscar หรือโทร ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า หก สอง สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง สอง แปด เก้า